Take หนึ่ง action
เชี่ยเมื่อวานไปเที่ยวโคตรมันเลยมึง
เฮ้ยทำการบ้านยังวะ
เฮ้ยเขาทำเสร็จแล้วอ่ะ
เอาเหมือนกันเสร็จแล้ว ข้อข้อหนึ่งคิดยังไงอ่ะ จะรู้ไหมวะข้อหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวลองหน่อยเด้อ
เฮ้ยพาไปเช็คชื่อกันมาเฮ้ยกูไม่เช็คอ่ะเออกูไม่เช็คหรอก
ไม่ไม่ไม่เช็คหรอก
นี่วงในรู้ไหมว่าถ้าไม่เช็คชื่อแล้วจะเป็นยังไง
โดนหักหกสิบแต้ม
ขึ้นไปปกครอง แล้วก็ถูกไล่ออกด้วยนะครับ
แล้วไง
กูไม่กลัว
เออ หนังหัวพ่อมึงเหรอ
ไม่หนักครับ
ตีกูไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ตีครับ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับ
เรื่องกู
ไม่โกรธดีกว่าเอาสองคนมาบัง
เออถ้าถ้าคุณไม่ยอมเช็คชื่อ ผมไปฟ้องฝ่ายปกครองนะครับ
ไปสิไปสิ ไปเลย
ไม่ใช่นะเว้ย
พวกเราก็ไม่อยากมีเรื่องด้วยไปกันเถอะพวกเรา
ตีไปตีไป
เฮ้ยวันนี้โดดไปเล่นไหนดีวะ
ไปเล่นเกมดีกว่า เฮ้ยไปเล่นการ์ด มา เฮ้ยไปเซ็นทรัลดีกว่า
เออจะไปกันยังไงดีวะ
อืม ปีนรั้วไง
ปีนรั้ว
เฮ้ยกูกลัวตกว่ะทำไงดีวะ
เออมีบ่อลงพละขนบ่อกันเรา
ไปขนบอก
คนบอกคนบอกคนบอก
เออถ้างั้นกูรอนี่นะ
เออมึงรอนี่แหละ
เฮ้ยใครไปก่อนดีวะ
กูเอง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปต่อเอง
เร็วเร็ว
ไปด้วย
อุ้ย เพิ่งไอ้เหี้ย
เอาให้คนนึงมันบอกว่าเจ็บอ่ะ
เร็วเร็วเฮ้ย
กูไปไม่ได้ว่ะ เร็วไปแล้ว เร็วเฮ้ยกับฟ้องเร็ว
เร็ว
เออค่ะเออเออเออค่ะจริง
เฮ้ยทำอะไรนะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วอาจารย์
เออมึงเอาไงล่ะ
มาตีกัน
เออมา
มึงตีกันไหม
เออกูที่ไหน
อ้าวเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
รองเท้ากูหลุดรองเท้ากูหลุด
รองเท้ากูหลุดเออรองเท้าหลุดแล้วมึงขอโทษกูเป็นไหมขอโทษทำไมขอโทษทำไม ก็มันเฉียดหัวกู มันเฉียดหัวกูอ่ะมึงจะเอาไงเฮ้ยมึงจะตีกับกูไหม มึงจะตีกับกูไหมบอกมาเลยมา มา เฮ้ย อ้าวพากูเหรอมึงพากูเหรอ
สาธิตทำอะไรบ้าง
ว่ากวาดขยะเก็บใบไม้
เออใช่
ไปก่อน
เด็กสาธิตทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนๆมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอ
สอง หนึ่ง
ฉันว่าก็เหมือนกัน
action
เฮ้ยไปโดด
กี่ปีแสนนั้นอย่านับเลย
โดดที่ไหนดีวะ
cut
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน
เอาใหม่เอาใหม่ กูกลัวตกอ่ะ
ฤดูก็เปลี่ยนผัน
ครับ
การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิม เปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจแกล้งกันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ